การปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ที่โชคร้ายบางคนที่ต้องสูญเสียร่างกายบางส่วนไป เครื่องสำอางและการปลูกถ่ายอาจช่วยสร้างความแตกต่างได้ เธอชื่อแอนนา อายุ 17 ปี และเกิดมาโดยมีหูข้างเดียว ผู้เชี่ยวชาญได้สร้างหูเทียมซึ่งเธอใช้มาจนถึงปัจจุบัน หูเทียมสร้างจากวัสดุสังเคราะห์ และออกแบบด้วยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์พิเศษ สิ่งที่ยากอยู่ตรงที่การติดหูเทียมให้แก่คนไข้อย่างไร ให้ติดทนทานและแม่นยำ แม่เหล็กจะถูกฝังลงไปที่ด้านข้างกะโหลกของแอนนา พวกมันจะติดเข้ากับขั้วสองอันบนหูเทียม แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังคิดค้นหูเทียมที่เหมือนจริงยิ่งขึ้น แม้จะอยู่ในขั้นของการพัฒนา แต่แนวคิดก็คือปลูกเซลล์ในห้องทดลองโดยใช้การเพาะเลี้ยงเข้าช่วย เซลล์ดั้งเดิมจะถูกนำมาจากร่างกายของแอนนา ดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันจึงไม่ต่อต้านหูเทียม แผนงานก็คือสร้างหูที่สมบูรณ์จากสารสังเคราะห์ และเติมกระดูกอ่อนที่ได้รับการปลูกลงไป แต่กระบวนการมีความซับซ้อนมาก และมันก็ยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าปัญหาหลักอยู่ที่การทำให้หูเทียมมีความแข็งตัว เนื่องจากเนื้อเยื่อใหม่ค่อนข้างจะอ่อนนิ่มมาก และเพื่อให้มันทำงานอย่างสมบูรณ์จึงต้องแข็งกว่านี้ หูเทียมยังต้องสามารถติดเข้ากับกะโหลกของคนไข้ได้ โดยไม่ใช้หมุดโลหะ หูเทียมจึงต้องเติบโตในเนื้อเยื่อบริเวณด้านข้างของศีรษะ ซึ่งจุดเชื่อมต่อต้องแข็งแรงเพียงพอที่จะทนทานต่อการสึกหรอได้ แม้จะเผชิญอุปสรรค แต่นักวิจัยก็หวังว่าจะมอบหูเทียมใหม่ให้แก่แอนนาได้ในอนาคต เราได้เห็นความพยายามของศัลยแพทย์ในการช่วยเปลี่ยนหูแล้ว ต่อไปมาดูกันที่เข่า เข่าเป็นข้อต่อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย กระดูกอ่อนจะรับแรงกระแทกที่เข่า โดยกระจายแรงไปทั่วข้อต่ออย่างเท่าๆกัน และลดการเสียดสีให้เหลือน้อยที่สุด กระดูกอ่อนข้อต่อมีจุดเด่นอยู่ตรงการเสียดสีที่ต่ำและทนการสึกหรอได้สูง แต่มีจุดด้อยในเรื่องการคืนสภาพ หากปราศจากกระดูกอ่อนจะส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดเมื่อเดินและไม่สามารถวิ่งได้ หากเกิดความเสียหายที่กระดูกอ่อนจะทำให้เข่าสูญเสียส่วนที่ทำหน้าที่ป้องกัน รูปทรงของเข่าคือคำตอบให้แก่ปัญหาในเรื่องความคล่องตัว ความแข็งแรง และการเสียดสีที่ต่ำ วัสดุธรรมชาติเป็นทางออกอันชาญฉลาด และวัสดุเทียมดูจะไม่เป็นที่ปรารถนา ในการแก้ปัญหาเข่าอย่างเหมาะสม ชีววิทยาเป็นวิธีที่น่าพิสมัยกว่าการใช้เข่าเทียม และวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็อาจมีคำตอบ เรนาต้ามีปัญหาด้านเข่ามาอย่างต่อเนื่อง เธอไปหาผู้เชี่ยวชาญที่อาจสามารถช่วยเธอด้วยวิธีการรักษาที่เรียกว่า Autologous Chondrocyte Implantation ซึ่งมีความหมายว่าการปลูกถ่ายคอนโดรไซต์หรือเซลล์กระดูกอ่อน ในห้องผ่าตัด แพทย์จะนำเซลล์กระดูกอ่อนของคนไข้ออกมาจากเข่าบริเวณที่ไม่ต้องรับภาระในการพยุงน้ำหนัก เซลล์ 10,000 ตัวจะถูกนำไปปลูกในห้องทดลอง จนกระทั่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น 12 ล้านเซลล์ ชิ้นส่วนของร่างกายที่สามารถปลูกได้ในห้องทดลอง คืออนาคตของการรักษาครั้งนี้ หลังจากปลูกเซลล์ใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่คนไข้จะกลับไปที่ห้องผ่าตัด เธอจะถูกผ่าตัดเป็นครั้งที่สอง โดยศัลยแพทย์จะฉีดเซลล์กระดูกอ่อนใหม่หลายล้านเซลล์กลับเข้าไปในเข่า การผ่าตัดมีความเจ็บปวดและละเอียดอ่อน แต่ท้ายที่สุดกระบวนการก็เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้เซลล์กระดูกอ่อนที่ถูกปลูกถ่ายจะแบ่งตัวและรวมเข้ากับเนื้อเยื่อรอบๆ เพื่อสร้างกระดูกอ่อนใหม่ การผ่าตัดประสบความสำเร็จอย่างสูงในโรงพยาบาลบางแห่ง และใช้กับคนไข้หนุ่มสาวเช่นกัน ซึ่งแต่ก่อนทางเลือกเดียวคือ อวัยวะเทียมที่แพงและเจ็บปวด เมื่อเซลล์ใหม่เติบโตและรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเข่า คนไข้ก็สามารถเดินเหินได้เป็นปกติอีกครั้ง แม้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่การเดินปั่นจักรยานและขึ้นบันไดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เราได้เห็นแล้วว่าการปลูกถ่ายหูและเข่าช่วยให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่แตกต่างได้อย่างไร ปตท.ชวนรู้ฉลาดล้ำรู้หรือไม่ มนุษย์เริ่มมาจากเซลล์เพียงเซลล์เดียวที่แบ่งตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนประกอบขึ้นเป็นร่างกาย แม้การเจริญเติบโตจะหยุดลงเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ แต่เซลล์ยังสามารถแบ่งตัวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อทดแทนเซลล์ที่เสื่อมโทรมแล้ว